มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดผัดไทยกุ้งสดกันครับ ส่วนประกอบเฮาก็สิมีกุ้งสดครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ แล้วนี่ก็จะเป็นเต้าหู้ไชโป๊สับ แล้วก็หอมแดงสับครับ แล้วก็เป็นเส้น ผมใส่เส้นเวียดนามครับ อันนี้ก็ใบกุ้ยช่าย แล้วก็ต้นหอมครับ ไปครับ ไปผัดกันครับ อันดับแรกเผากระทะให้ร้อนครับ น้ำมันขึ้นเลยครับ เอาออกครับ ก็เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวครับ ไข่ไก่ครับ ลงไปเลยครับ ตามด้วยกุ้งครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นครับ ลงไปเลยครับ ผัดให้เส้นนิ่มครับผม ผมใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงเพื่อให้เส้นมันนิ่มขึ้น เริ่มนิ่ม เราก็ใส่เครื่องปรุงเลยครับ ชูรสครับ น้ำปลาครับ ผมใส่ซอสพริกครับ น้ำตาลทรายครับ ถั่วป่นครับ กุ้งฝอยครับ กุ้งแดงครับ นี่เฮาก็สิอบไข่ครับผม เฮาสิใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงครับ ใส่ผักลงไปครับ เรียบร้อยครับ เฮาสิบ่ให้ไข่สุกหลายครับผม ใส่จานเลยครับ เรียบร้อยครับ ผัดไทยกุ้งโปะไข่ครับ